สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี ก็คือลาวรอบดึกนะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับ ออกผลนะครับ ทุกวันทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะครับลาว วี ไอ พี ก็คือหวยลาวนะครับหวยลาว วี ไอ พี ออกรอบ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 ดึกสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ออกแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งนะครับเข้าสี่หนึ่งนะอ่าลูดหรือวิ่งลูดหรือเจาะก็ไม่รู้อืมลองใครโชคดีก็ขอให้เฮงๆต่อไปนะครับใครโชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะ แนวทางก็จะมาวางตามนั้นเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับประมาณนี้นะ อ่าครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอย่างนี้นะครับให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะอ่าขอขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีนะครับอืมก็ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับแนวทางก็เหมือนเดิมทุกวันทุกวันนะครับจะมาวางให้ท่านผู้ชมนะครับอ้าวก็เริ่มจดเลยนะครับเริ่มจดกันเลยอ่าสำหรับนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี เด่นหก เจ็ด แปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ด แปดคือตัวกันนะครับอืมหกอะไรครับ หกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกหกสี่สี่หกไปกลับด้วยนะ อืมไปกลับด้วยส่วนเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ ส่วนแปดคือตัวกันนะอืม อ่าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดตัวกันนะครับแปดนะอ่าแปดตัวกันรูดราคานี้ รูดหกกับเจ็ดนะครับ รูดบนรูดล่างนะ รูดบนรูดล่างนะครับอืมประมาณนี้ ลาว วี ไอ พี นะครับมีทุกวันทุกวันนะครับจากประเทศลาวนะอ่าจากเวียงจันทร์นะครับมา มาพี่ไทยเราก็เอามา มาอะไรมาวิเคราะห์กันนะครับว่าจะมาไหมประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่นะครับ อ่าประมาณนี้ ขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณมากๆลาว วี ไอ พี ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ